สอบถามเบอร์โทรได้ที่ 0883554645 ขอบคุณครับ
ครับก็ยกที่3นะครับธนูพิษศิษย์ยอดธนูฝ่ายแดงครับน้ำเงินพีระพล FA Group ครับใครไปเที่ยวเมืองกาญจน์ช่วงปีใหม่นี้ก็อย่าลืมพักที่โรงแรมบายโฮเทลนะครับโรงแรมใหม่เปิดใหม่หรู มีระดับเลยทีเดียว มาดูเครื่องร้อนแล้วครับคุณประสิทธิ์
เอาละครับสั่งจองห้องพักได้นะครับ กิจกรรมช่วงปีใหม่ครับพักผ่อนเอาละครับบนเวที ทางด้านของแหวนเพชรเล็กครับ เปิดเกมเดินชนแล้วนะครับเนี่ยครับ
มา
เดินชนชวนทะเลาะวงในนะครับอาจารย์
ครับ มองดูเหมือนไม่แรงนะครับแต่ว่าซี่โครงนี่แดงไปข้างหนึ่งแล้วทางพีระพล ตามมาอ้าวเดินมานะจินเดินมาก็โดน โอ้โห เอาคืนบ้างแม่แต่ว่าเข่าข้างซ้ายของธนูพิษนี่มีพิษจริงๆดูสิคุณประสิทธิ์เจอเข้าไปอีกแล้วเจอไปทีหนึ่งเอ้าตีไม่ตีมาเอ้า
นั่นแหละครับ
ตี เห็นไหม ข้างเดียวนี่แหละย้ำเข้าไปชายโครงอ่อนนี่แหละโอ้ซี่โครงซี่สุดท้ายทำท่ายังไงคุณประสิทธิ์เอ้า
นั่นแหละครับโดนแล้วออกอาการแล้วครับทางด้านของแหวนเพชรเล็กครับ จากการไม่มีมารยาแล้วครับโอ้บรรยากาศแน่นสนามมาแล้วอาจารย์
เขา มาสมราคาจริงๆครับพลังธนูพิษแต่ว่าตอนนี้แหวนเพชรเล็กก็ไม่ฮึดกลับมาอ้าวสะบัดศอก แอนนั้นมายังไม่แตกต่างคนต่างตี ดึงมา กดอยู่ตีอ้าวแหวนเพชรเล็กมีตีโอ้โหเอาได้มันได้คืนเหมือนกัน ตุย
โอ้โหต้นยกกลางยกปลายยกเลยครับแหวนเพชรเล็กเกาะในได้ยัดเข่าครับ ช่วงท้ายๆครับ ธนูพิษนักศึกษาปริญญาตรีจากม.รัตนบัณฑิตครับเอาเลยครับแหวนเพชรเล็กเข่าขวายัดเข้าไปโอ้โหเกมนี้พลิกไปพลิกมาไม่รู้ว่ากี่ตลบเลยอาจารย์ยกเดียว
ก็นี่แหละอย่างที่บอกว่ามวยพิมพ์นิยมมันจะเป็นแบบนี้น้ำหนักขนาดนี้นะครับมาเร็วไปเร็วเหนื่อยช้าหายไวเอา ตีอุ้ยตี ตานเข้าไปโอ้ยมาเสียจังหวะไปนิดนึงทำให้เสียทรงเสียอาการนี่มาพร้อมเลยคุณประสิทธิ์
เอาละครับล้มได้ก็ลุกให้ไวแล้วครับ เสียท่าครับทางด้านของแหวนเพชรเล็กเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาวงในรัดล่างเอาไว้ครับ ช่วงท้ายๆปลายยก3ครับเกมยืดเยื้อแน่นอนครับชมโฆษณาก่อนเดี๋ยวกลับมาตามต่อ
โชติวิทย์ธรรมสุจิตนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมศวปัจจุบันจะเป็นประธานนะครับอ้าวมาดูกันต่อโอ้โหเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่ฝ่ายแดงธนูพิษศิษย์ยอดธนูน้ำเงินแหวนเพชรเล็ก FA กรุ๊ปครับ
ถ้าชอบนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับคนที่ดูอยู่หน้าเพจศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ทุกวันนี้ต้องบอกว่าติดตามได้หลายช่องทางนะครับหลากหลายช่องทางให้ในการติดตามกับศึกเจ้ามวยไทยเอาละครับ
ได้ดูกันเต็มอิ่มแล้วเราก็มีโปรโมเตอร์ใหม่ๆเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยมาเติมความมันเติมให้มันอรรถรสชาติมันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแข้งมา โอ้เดินแล้วต้องกลับมาเป็นฝ่ายเดินแล้วครับทาง แหวนเพชรเล็กตี เข้าไปจิ้ม อ้าวอ้าวอ้าวดึกมาแต่ว่าแกขวางหน้าได้ดีครับธนูพิษ ถึงตัวอย่าไปกล้ากล้ากลัวกลัวครับเอาให้ถึง อาน่ามาเจ็บเป็นเจ็บครับอยู่นอกก็โดนถ้าไม่ถึงตัวนี่ ก็มีแต่เจ็บแล้วครับ เดินยังคงเดินตอนนี้ธนูพิษตอนตีกันเชียงแล้วครับตี โอ้โหคงมั่นใจว่าตัวเองไปไกลคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับ ทีมงานด้านหลังด้านล่างแข็งโป๊กเลยครับ พี่หลวงเพชร สี่คิงเกียรติพญาไทโอ๊ตวัชรชัย หนึ่งจันทการครับแล้วก็อีกหลายหลายคนเลยครับเนี่ยครับแต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับ แหวนเพชรเล็กเนี่ยครับ
โอ้มาแล้วเริ่มมา
ไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะแหละอาจารย์
เอาเริ่มมาแล้วนะ ไม่ เอานะขยันอีกนิดนึงเร่งเครื่องอีกหน่อย โอ้โห มวยมันคู่ขี้สูสีนี่ถ้าไม่เบียดกันแล้วยังไม่เห็นนะครับว่าฝ่ายไหนกระดูกจะดีกว่าครับไอตอนประกบก็ดูสถิติดูชื่อชั้นนะครับ แต่ว่าพอเบียดกันแล้วเนี่ยบนเวทีมันก็อาจจะเห็นชัดอยู่กระดูกจะต่างกันแต่ว่าเอามาแหวนเพชรเล็ก
เนี่ยครับ
มีลูกฮึดมีลูกฮึดคุณไม่ติด
บนเวทีครับไปประเทศแยกออกมามุ่งมั่นตั้งใจแล้วครับ เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจครับสีหน้าแววตาของแหวนเพชรเล็กเนี่ยครับเข้าซ้ายยัดเข้าไป เอาละครับ เสียงอึกกระทึกคึกโครมเสียงเฮยังมาอีกครั้งในช่วงท้ายๆปลายยกครับ
ครับครับ แก หมดยกครับพักสักครู่หนึ่ง ใกล้เคียงนี่ยังคงยากนะครับที่ถือว่าเป็นศิลปะจริงๆเอามาดูกันต่อ3 นาทีนี้จะเป็นของใครฝ่ายแดงธนูพิษ ศิษย์ยอดธนูนะครับน้ำเงิน แหวนเพชรเล็ก FA กรุ๊ปนะครับ หรือว่าชื่อตามบัตรนักมวยเขาใช้ชื่อว่าพีระพลนะครับ เป็นฝ่ายเดินโอ้ย ในยกที่4ที่ ยก4ที่ผ่านมานั้นธนูพิษแกตีกันเชียงนะครับ เปลี่ยนเกมยกนี้ ก็ทางด้านแหวนเพชรเล็กต้องเป็นฝ่ายเดินแล้วครับ
เนี่ยครับ ทางด้านของธนูพิษถอยก็จริงนะครับแต่ว่า กว่าทางด้านแหวนเพชรเล็ก จะคว้าได้นี่แข้งซ้ายมาก่อนเลยครับ ดูเกมรับของแหวนเพชรเล็กนะครับต้องบอกว่าที่ผ่านมายังไม่พลาดครับเนี่ยครับวงในรัดล่าง
ครับ
ช่วงท้ายปลายยกแล้วนะครับ น่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วครับ ของคู่สุดท้ายของการแข่งขันแล้วก็ของการถ่ายทอดสดนะครับศึกเจ้ามวยไทยในวันนี้นะครับ เสาร์ที่18 ธันวาคมครับ มา footwork แล้วถอยออกมาแข้งซ้ายเนี่ยครับเดินเข้าไปให้เขาจับครับทางด้านของแหวนเพชรเล็กไม่มีอาวุธนำนะครับไม่มีอาวุธนำครับ หมดยกสุดท้ายกับทางด้านของธนูพิษศิษย์ยอดธนูหรือว่าศิษย์บอลใต้นะครับ
คือ
วันนี้ได้โอ๊ตวัชรชัยมา ให้กำลังใจครับแล้วก็บนเวทีพี่หลวงคนเดิมนะครับ เนี่ยครับติดตามดูนะครับติดตามดูเส้นทางของธนูพิษ